20 มกราคม 2565 ผมมิสเตอร์เซียเที่ยวสใจวันนี้ จะเดินทางไปที่เพชรบูรณ์ นะครับ นอนเพชรบูรณ์2 คืน แล้วก็นอนที่แคมป์สนเขาค้อ โดยภารกิจผมคือพาเด็กๆไปดูการถ่ายทำหนังหาประสบการณ์ชีวิตใหม่ว่า ในการถ่ายทำหนังก็ทำยังไงบ้าง ส่วนผมเองก็จะเป็นตัวที่จะไปทุบซอมบี้ 2-3 ทีนะครับ ก็หนังเรื่องนาคาอวตารตอนนี้ดู ระหว่างการเดินทางแล้วก็เป็นเรื่องราวไปเลยครับจนทั้งกลับมานะครับ หลอกให้ดีใจว่าจะพาไปด้วย แต่ไม่ได้พาไปนะครับ นี่คือน้องแก้มแนะนำน้องแก้มและแม่นาลีจะพาหมามาเข้าที่โรงแรมพักก่อนนะครับ เพราะว่าเอาไปด้วยนี่ก็จะลำบาก เราก็จะเอาหมามาฝากเลี้ยงไว้ นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับจุดรับส่งสุนัขนะ นี่ครับเขาก็จะอยู่กันที่นี่ เขาเคยชินพักที่นี่ประจำ เฮ้ยู อยู่กันให้ดีๆนะ นี่คือ แจ่วบอง อันนี้คือเบคแฮม
เนี่ยอิงอิงละ
อีกแล้วอีกแล้ว
อิงละ มันอยากไป
ไอ้เบคแฮมนี่อายุกี่เดือนอะไร
7 เดือน
7 เดือนนะ
เจ้า
แล้วก็ไอ้นี่ก็9
9 เดือน
เดือน
23จ้ะ
มาแล้วครับ โอ้ดีใจจัดดีใจจัดระวังระวัง
โอ้ไอตัวนี้แรงเยอะเหรอ
ระวังระวังระวังแค่จับก่อนจับก่อน
เดี๋ยวมันวิ่งตะเลิดออกหน้าบ้าน
โอ้ดีใจดีใจ
ตัวนั้นละตัวนั้นร้ายกาจสุดตัวนั้น
ร้ายกาจมากตัวนี้
แต่เวลาอยู่นี่ แล้วเพราะว่าอันนั้นซื้อจากตื่นเต้นแค่ตอนนะแต่เวลาอยู่อ่ะแบบ
อยู่นิ่งๆเลยใช่ไหมขอบคุณมากนะครับ
วันนั้นหนีออกจากบ้านไปถนนใหญ่เลยวันนั้นน่ะ ยามหน้าหมู่บ้านจับไปเงอะรถเขาเบรก
ครับทีนี้เราก็เดินทางกันต่อ
ถุงแก้มอุปกรณ์หมาลูก
ถ้าเอาไปด้วยมันก็จะลำบากอ้อไปเอาอุปกรณ์กันครับ
อุปกรณ์หมา
ไปขับรถยาวจากเชียงรายมุ่งหน้าสู่เพชรบูรณ์ครับ อาจจะแวะเที่ยวที่แคมป์สนสักหน่อยนะฮะ โกโก้แอนหมูหยอง ฝากเลี้ยงสุนัขหมาแมว มีกล้องวงจรปิดดูด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่นมัสเตเขาค้อครับ วันนี้จะพามากินอาหารอินเดีย นี่คือน้องแก้ม โชว์หน้าหน่อย ไม่เอาแมสออกหน่อย นี่ครับ โตขึ้นเยอะนะครับน้องแก้ม เย้ แล้วก็มีมะนาวมีมาเก็บ ตอนนี้นมัสเตเขาค้อ พร้อมแล้ว ไป เราจะเข้าไปกินอาหาร อินเดีย ตึงตือดึงตือดึงตือตึงตือดึง โอ้สวยงามมากครับ สวยงามมาก สวยนะแก้มเนาะ โอ้แสงสวยมากเลย พูดพร้อมกัน เที่ยวสะใจเขาค้อ เรามากินอาหารอินเดีย เย้นมัสเตครับ สวัสดีครับพี่โอ้ยสบายดี นี่ครับพี่นาทีคงจำกันได้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเชิญนั่งสบายๆก่อนครับยินดีต้อนรับสู่ร้านนมัสเตเขาค้อนะครับ
เปิดมากี่ปีแล้วพี่ตรงนี้
ร้านอาหารอินเดียแห่งแรกและแห่งเดียวของเขาค้อ
กี่ปีตรงนี้พี่
เปิดมา 3 ปีแล้วครับ
3 ปี
ครับผม
ผมนี่หน้าตีจริงๆนะ3 ปีไม่ได้มาหาพี่เนี่ย
ก็พี่เกือบจะได้มาแล้วแต่โควิดมาซะก่อน
ใช่ โอเคครับพี่มาครับดูฮะ โอ้โห
เป็นอาหารสตรีทฟู้ด
แกนรักดวงใจที่นางเอกชอบทำขนมอะไรนั่นแหละ
ครับผม
มานิปุรีใช่ไหม
ที่มันเป็นก้อนๆแล้วมีอะไรใส่เอาอันนั้นมาลองให้เด็กๆชิมด้วย
ใช่
ปานิปุรี
ปานิปุรีจะแล้วก็ตอนนี้จะมีซามโมซ่าแล้วก็มีปีกไก่ทอดอันนี้เป็น appetizer เป็นอาหารทานเล่นหมดเลย
เอา3อย่างเลยพี่เอาอย่างกันหนึ่งมาก่อนเลยครับพี่
หอมนะครับแต่จะไม่มีความหวานเลยเพราะว่าคนตุรกีจะไม่เติมอะไรใส่ลงไปในกาแฟเพื่อให้เสียรสชาตินะครับ
อ๋อนี่ครับกาแฟตุรกี วันนี้ผมจะชิมกาแฟตุรกี
Turkish Coffee หรือว่า Türk Kahvesi นะครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับนี่ครับอย่างแรก ชิมครับตอนนี้ชิมอยู่ข้างพี่กันฮะ
กินด้วยได้ไหมครับ
ได้
ปกติเลย ไม่จะสอนประวัติ
โห มันรสชาติมันแบบ
มันเจลฟรี
มันก็คือรสชาติร้อนรสกับตรงนี้ลูก มันจะ รสชาติแบบกาแฟเพียวๆเลยครับไม่มีหวานไม่อะไรผมว่าอร่อยนะสำหรับผมแล้วผมชอบอร่อยครับ เป็นไหมครับพี่กัน
ขมไปหน่อยครับเข้มไปหน่อย
นี่แหละพอชอบกาแฟนี่แหละครับ อุ้ยตก
แล้วก็หุบตรงกลาง
ครับ
เราไปล้างมือก่อนไหม
เห็ดนะคนมักเบิ่ง
ลูกเราไปล้างมือก่อนไหม
พี่
ขออนุญาตเสิร์ฟปานิปุรินะครับ
นี่ปานิปุริปานิปุริใช่ไหมครับพี่
ปานิปุริมาจากสองคำนะครับคำว่าปานีแปลว่าน้ำนะครับปุริคือแป้ง
และ ครับพี่ ปานีประมาณ อ๋อน้ำกับแป้ง
แป้งก็จะเหมือนแป้งข้าวเกรียบนะครับแต่จะทอดเป็นลูกบอลกลมๆง่ายๆเวลาทานนะครับเนื่องจากอาหารอินเดียเป็นอาหารสไตล์
อ่า อือหือ
handing food นะครับคือต้องใช้มือช่วยทานถ้าทานด้วยช้อนมันจะไม่ได้อรรถรสนะเวลาทานนะครับก็หยิบลูกปุริใส่มือนะครับแล้วก็เจาะให้เป็นรู
ครับ อ๋อ อื ม ครับ เจาะไปรู
เจาะเสร็จแล้วนะครับใช้ช้อนตักเครื่องใส่เรียงตั้งแต่มันฝรั่งนะฮะเรียงยาวไปถึงน้ำจิ้มสะระแหน่โดยเฉพาะน้ำจิ้มสะระแหน่นี่ใส่เยอะหน่อยจะอร่อยมากนะครับหนึ่งลูกหนึ่งคำอร่อยกำลังดี
อ๋อครับ อ่า
เวลาทานอย่ามองหน้ากัน
เพราะ
จะขำเพราะมันต้องอ้าปากกว้าง
อ่าฮุบไปเลยฮะ
ครับผมเชิญเลยครับ
เดี๋ยวขอลองเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวล้างมือก่อน
ครับพี่ ครับตอนนี้
นี่ข้ามไปก็ได้
ปานิปุรีอันนี้ต้องลองชิมทุกคน
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
เป็นไงบ้าง ใส่ครบไหมนาลีใส่แป้งใส่อะไรครบไหม
ไม่ได้ใส่พริกใส่ทุกอย่าง
เป็นการลองชิมดูครับเอาแชมป์ลองชิมดูลูกเอาไหมปาวอนลองชิมก่อนปาวอน
อร่อย
ไม่ใส่ก็ได้ลูกไม่ต้องใส่ก็ได้
กินเปล่าๆก็ได้ ต้องเอามือจิ้มเอาไหมแล้ว
เขาบอกมือจิ้มไงเหรอจิ้มเลย
เรื่อง
มือจิ้มเลยแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
โอ๊ยเกิน
มานี่มานี่
ให้แม่ทำให้
เป็นเอามือ ช้อนก็ได้ตักมัน
เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไงเจ๊แก้มยังไม่ชิม
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
ถั่ว
ถั่ว
ใส่มัน
อันนี้ใส่เป็นพวกเครื่องใน
ใส่ถั่ว อันนี้งับ
หอมแดง
ใส่
ต้องใส่หมู
ความเป็น มันถั่วแล้วก็น้ำจิ้ม
ถ้าอันนี้ใช้ช้อน โอเค
เอาเลยลูกลุยเลยครับลุยเลยครับ
โอเคครับ
ใส่มันเทศหรือยังแก้ม
นี่ไงมันเทศใส่แหละ
ยังไม่ใส่พริกกับไม่ใส่
ก็ใส่เองไปเลยไปเลยเก็บอันนี้มันบอมันเทศเออนั่นแหละ
ง่ำเลยลูก
เข้าไป ยืน
ใส่เข้าไปเลยนั่นแหละ
ยืนเลย
เอาเลยเขาบอกห้ามมองหน้ากันแล้ว
น้ำมันเลิกเซฟอันนี้
ก็อยากรู้อร่อยไหมว่ามาแก้มมาเป็นคนอินเดีย
เที่ยวคนอินเดียนะ
กินเลย กินเลยลูก เป็นไง
เอาปะวอนนี่
ปะวันอร่อยไหมปะวัน
เปรี้ยวๆมันๆกรอบๆ
เป็นไงบ้างบอกรสชาติหน่อยครับ
อร่อย
อื
น้ำจิ้มเหมือนอันนั้นเหรอ
ม อร่อยอร่อยครับเนี่ย
น้ำจิ้มเหมือนอะไรสักอย่างอร่อย
โอ้โหครับสนุกสนานกันครับก็เดี๋ยวมีหลายอย่างครับก็ชิมกันไปเรื่อยๆครับ
ก็อร่อยนะก็ว่าอร่อย
หนึ่งลูกพอดีเลยครับ
นี่ก็ใส่นี่ให้
ให้พ่อกินอันนี้เหรอโอเคปรุงเลยครับเอาพริกด้วยพ่อเอาพริกด้วย
มีพริกกับหอมแดง่
ใส ทุกอย่างเลยลูก
โอเคค่ะไม่น่าจะน้ำจิ้มอันนี้อร่อย
แป๊บเดียวหมดเลย
นี่ครับ
นี่อันนี้
แป๊บเดียวเลยครับนี่แกใส่นี่ยัง
ใส่แล้วค่ะเป็นมันบดแล้วก็ใส่ถั่วใส่ อ่ะชิมเลยค่ะ
อย่างโอ้ยมันหยด
อุ้ยมัน
มันหยดแก้มเดียวเดี๋ยวใส่พริกก่อน
ใส่ไปแล้วค่ะ
พริกหน่อยนึง
มันหยดระวังนะคะ
ไม่มีเดี๋ยว
ใส่แล้วค่ะ
อืม
มีทิชชู่เหรอ
ทำไมแกะไงนั่นนึกออก
แกะไปเลยครับ
อร่อยนี่อร่อย หอมแดง พริก แล้วก็มันบด
เออ
อ๋อ
มันตกครับ
อร่อย
มันตกก็เอาที่ไม่ตกลูก
มันบด
แล้วก็อะไรอีก
จริงๆมันต้องใส่ถั่วนี้แต่
มันหกหมด
เอาเลยช่วยกันใครใส่อะไรก็ได้มาพ่อกินได้หมดเลยมาใส่มาเลยทุกอย่าง
ว่าถั่วหมด ในการมันจะเลี่ยนเกิน
ทุกอย่างในปัตตภี
เลี่ยนบ่เลี่ยน
มาใส่อะไรก็กินได้หมดเลยมาเทมาเลย
มานิปุรีมันต้องมีเลยนะคะเนาะ
นี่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 เขาว่า ใส่ถั่วถั่วจะอร่อยเพิ่มขึ้น
พ่อกินคนเดียวได้
เออให้กินดูง่ายจังเลยเนาะ
ต้องกินทีละ3ลูกถึงได้เลยเอาไหมมีไหม เราดูอย่างต่อไป
นี่ อันนี้
ดูอย่างต่อไปครับ
มันเหลือผมมาเก็บครับ เดี๋ยวครับลืมใส่น้ำซุป
เดี๋ยวมีชาอีกให้ประวังกินชาอินเดียแท้ๆนะเราสักครู่ครับ พี่นาทีกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้กำลังตัดโรตีนะครับ เป็นโรตีปาราต้านะครับเป็นโรตีแผ่นหนา
อืม
ทานกับแกงอร่อยมากนะครับผม
อืม โอเค ครับ
เรียบร้อยนะครับ
เขาเรียกเป็นอาหารมุสลิมสไตล์อินเดียครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับ มาแล้วครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เย่เลยครับ อันแรกนี่คือ
อันนี้แกงกะหรี่ไก่นะครับผมเป็นแกงกะหรี่สไตล์อินเดียที่จะไม่ใส่กะทินะครับผม
แกงกะหรี่ไก่นะครับ ครับแกงกะหรี่ที่ไม่ใส่กะทิสไตล์อินเดีย
จะใส่นมกับเนยนะครับ
นมกะเนย
ส่วนอันนี้เป็นแกงกะหรี่แพะครับผม
แกงแพะครับ
อุ้ยน่ากินดีเลย
น่ากินครับแล้วก็อะไรต่อไป
น้ำจิ้มอาจารย์นะครับ แกงเลียง
อาจาด อย่างนี้เลยครับ
อุ้ยอันนี้อร่อย
อันนี้เรียกว่าแป้งนานนะครับ
แป้งอะไรนะพี่ มาน
butter naan แป้งนาน
นาน
จะเป็นเหมือนแป้งขนมปังนะครับ แต่จะมีรสหวานอมเปรี้ยวเพราะจะมีส่วนผสมของโยเกิร์ต
ผสมโยเกิร์ตอะไรไปได้ดีมาก
ส่วนอันนี้เรียกว่าโรตีปาราต้านะครับ
พาราต้า
โรตีก็จะมี2แบบนะครับ
ครับพี่
ถ้าไปอินเดียเนี่ยจะมีโรตีนานกับโรตีปาราต้า
อ่า
สังเกตว่าแป้งจะต่างกันเพราะโรตีปาราต้าจะแยกเป็นชั้นๆซึ่งคนบ้านเราก็จะมาทำเป็นแผ่นบางแล้วก็ใส่นมนะครับ
อืม อืม
แต่ทานกับแกงอร่อยมาก อันนี้ปีกไก่ทอดเครื่องเทศนะครับ
อ่าเด็ก
fried chicken masala นะครับ
ๆใส่มาใส่เครื่องเทศด้วยครับมันจะมีรสชาติเครื่องเทศหน่อยหนึ่งฮะ
แล้วก็อันนี้เป็นบริยานีนะครับข้าวหมกไก่
นี่มาเก็บ
วันนี้เหลือจานสุดท้ายเลยครับ
ยกให้มาเก็บเลยเนี่ยพี่พ่อไปกินทุกครั้งที่ไปอินเดียลูก
นะครับผม นะครับ
โอเคนี่ครบอาหารครบยังครับพี่
ครับ ครบแล้วนะครับเดี๋ยวจะเหลือซาโมซ่าเป็นซาโมซ่าวันนี้เป็นซาโมซ่ากล้วยนะครับทานเป็นของว่างหลังอาหารนะครับผม
โอเค อ่า
แล้ว
โอเคครับ
ที่มีเม็ดอันนี้ไหมคะเม็ดที่เขา
เดี๋ยวเขามีให้ตอนจบอ่า
เหรอถ้าวันนั้นไม่ได้ลองไงเม็ด
โอเคครับ ก็ คือถ้าเป็นที่อินเดียตอนเราไปอินเดียเนี่ยเขาจะเอาแป้งอย่างนี้ฮะจิ้มไปในนี้แล้วกินเลยกินแบบอินเดียก็ได้ครับเราก็กินอย่างนี้ฮะเขาก็จิ้มอย่างนี้ครับ
ที่อย่างนี้ไหมเนาะ
แล้วก็กิน
เพราะมุมนี้หอมมากเลย
อร่อยมาก
หอมเนาะ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ซาโมซ่ากล้วยนะครับเป็นอาหารของหวานนะครับ
ของหวานของที่นี่ อร่อยอร่อยครับอร่อย
อร่อย
อร่อยเลย
ข้าวหมกไก่มาเก็บ พ่อขอแบ่งข้าวหมกไก่หน่อยนะ <laughs> ผมขอ
ก็ลองกินก่อน
นี่ครับข้าวหมกไก่
ลองทานเลย
เก็บผมกินข้าวหมกไก่ไหมลูก
ไม่รู้
ก็ดีๆลูกแหม
คล้ายๆโรตีอะ
ค่อยกินข้าวหมกไก่ก่อน นี่ครับ
เขาพูดว่า
อันนี้ให้มาเก็บ
มันอร่อย
ใส่กล้วยอ่ะ
ไหนอร่อยลูก
อันนี้ร้อนๆ
อันนี้เขาอะไรเข้ามากับข้าวหมกไก่นี่เหรอ
มันเป็นของหวาน
นี่แหละ ปึ๊บ
นี่น้ำซุป
น้ำซุปข้าวหมกไก่
โอ้ยพอ
นี่ครับก็น้ำจิ้มก็จะเป็นแบบสะระแหน่แบบนี้ฮะ
ไอ้กินน่องไก่ไป
เปล่า
อร่อย
คำเดียวได้ไหมนะเลยไม่ได้นะ
มันอยู่ข้างในร้อน
อร่อย นั่น ข้าวหมกไก่อร่อยมากเลย จิ้มเลยลูก อร่อยจริง
เดี๋ยวแก้มจะกลับมาชอบอาหารอินเดียข้าวหมกไก่แม่ก็ชอบนะ
สุดยอดเลยยกใกล้ๆเลย อร่อยมาก
แล้วเรา
แบ่งกันชิมอร่อย
กล้องจะไม่ชัดหรอ
อร่อย ข้าวหมกไก่แก้มนี่เขากินกันนี่ลูกแล้วนี่จิ้มนี่ เอานี้ใส่ข้าวหมกไก่กินอร่อย เดี๋ยวขออนุญาตกินแป้งเขาเรียกแป้งอะไรนะลืมแล้วเนี่ย
แป้งนา
แป้งนานแป้งอะไร
อันนี้เป็นแป้งนานนะเป็นแป้ง
มันตะบะอะไรสักอย่าง
แล้วก็กินกับ
ตัวแม่งมันกระบะ
แพะ ผมขอกินแพะกันนะมาเก็บกินแพะไหมลูก
เก็บกิน
เอาจิ้มเลยลูก
จิ้ม
ปกติต้องจิ้มอันนี้
ครับจิ้มได้เลยลูก
จิ้มนิดนึงลูก
เหมือนที่อินเดียเขากินอย่างนี้แหละ ขออนุญาตกินแพะก่อนนะครับนี่ครับใส่เข้าไป
อันนี้
แล้วก็ ใส่นี่
อร่อย
ใส่นี่ลงไปครับ อาจารย์ นี่ฮะ แล้วก็กินครับ
ใส่
เอาใส่ช้อนแล้วกันนะ น่ากินไหม
แต่เผ็ดไปนิดหน่อย
เครื่องเทศ
น้ำไม่
อร่อย
เรียบร้อยเผ็ด
อร่อยอร่อย
เผ็ด
พี่นาทีลืมไอ้นี่เรา ชาของอินเดีย ให้พี่วอนลองชิมดูคนอินเดียเขากินชาแบบไหน อร่อยมากแพะอร่อยแก้ม
ประวอนนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้อันละครอินเดีย
ฮะ
กินอาหารอินเดียครั้งแรกที่น้องประวอนเนาะ
แพะอร่อยแก้มกัน
กินกับ
เผ็ดไหม
งั้นแก้มชอบไม่เผ็ดลูกกินได้เลยเก็บภูมิกินแพะเลยลูก
อันนี้ไม่เผ็ดแต่อันนั้นน่าจะเผ็ดนิดนึง
อันนี้ไม่เผ็ด
มีแพะนะอันนี้บ่เผ็ดกินแพะได้หรอ
ได้จ้ะ
แต่มันเผ็ดเอาไหม
แล้วใกล้เลยลูก หอมมาก
มาตะบดตัก
สุดยอด
เก็บเลยอ่ะเก็บเลยเอาเยอะก่อนเดี๋ยว
ก็
เก็บชิมดูเก็บเอานี่กิน
ประมาณนี้ เราก็
เป็นลูกไอ
กินไปเรื่อยๆแล้วก็ คงจะ <coughs> เราเป็นคนไทยใช่ไหมกินแบบนี้บางครั้งไม่อิ่มเดี๋ยวคงไปหากินในเมืองเพชรบูรณ์ต่อ จากนี้ไปเนี่ยผมเจอพักที่เพชรบูรณ์แล้วทีมถ่ายทำที่จะถ่ายพวกเนี้ย เขาเข้าพักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะตามเข้าไปนะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปทุบซอมบี้กันที่กองถ่าย เด็กๆก็คงจะได้เห็นเขาแต่งหน้าซอมบี้อะไรเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะ MrHotsiaA แล้วก็ครอบครัวเที่ยวสะใจ ต้อง ลาไปก่อนแล้วก็ จากร้านนมัสเตะร้านอาหารอินเดียแห่งเดียว ของที่เขาค้อนะอยู่ข้างๆกับ อะไรนะเมื่อกี้นาลี ภูแก้ว อิมพีเรียลภูแก้ว อยู่ข้างๆกับอิมพีเรียลภูแก้วเลยครับหรือ search นมัสเตะอาหารอินเดียเขาค้อก็เจอนะร้านนี้อร่อย ขอแนะนำนะครับถึงตอนจบแล้วตอนนี้ชามาแล้ว โอ้พี่มีอะไรมาให้เนี่ย
อันนี้เป็นอินทผลัมนะครับ
อินทผลัม
พันธุ์เดเลตนัวจากตูนิเซียนะครับ
ครับ
สำหรับทานหลังอาหารนะครับแล้วก็อันนี้เป็นชาดำตุรกีนะครับ
ครับชาดำ
ตุรกีเป็นชาที่ดีที่สุดของตุรกีสำหรับจิบหลังอาหารเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับการทานอาหารอินเดียนะครับจะต้องจบด้วยอันนี้นะครับเรียกว่ามุขวาสนะครับผม
มุขวาส
มุขวาสเป็นลูกอมสมุนไพรนะครับผม สำหรับทาหลังอาหารจะช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นนะครับแล้วก็ระงับกลิ่นปากได้ด้วยนะครับ ครับเปิดกดฝาแล้วก็เทใส่มือได้เลย
เราจะให้นางเอกของเราครับน้องแก้มลองชิมนิดนึง ให้น้องแก้มชิมนิดนึง ว่าเป็นยังไงบ้างใส่มือลองชิมดูลูกมันคือพวกเมล็ดอะไรบ้างครับพี่
เมล็ดยี่หร่านะครับมีลูกอมนะครับน้ำตาลกรวด
ต้องเยอะหน่อย
ลองแค่นั้นก่อนก็ได้
มันอันนี้เคลือบไหมพี่หรือว่าเขาธรรมดาเลย
มีผสมหลายอันเลย
เมาเลย
ปุ๊บเลยลูกเคี้ยวเลยลูก
เมา
ปุ๊บ เอาเลยลูกเลยปุ๊บ
มันจะหอม
เป็นไง
มันแบบ
โอเคเป็นไงลูก
ซาซา อมได้เคี้ยวได้นะครับ
มันเหมือนยาหอมเลย
เหมือนยาหอม
ใช่
นี่ครับก็ถือว่าจบบริบูรณ์นะฮะก็ของร้านอาหารที่นี่ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นาทีอย่างสูงครับพี่นาทีแนะนำร้านนิดนึงว่าที่มาที่ไปอะไรยังไงนิดนึงพี่
ครับผมก็ถ้ามาเขาค้อแล้วนะครับมาทานอาหารสไตล์อิตาลีมาทานอาหารสไตล์ฝรั่งเศสแบบยุโรปแล้วก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาทานอาหารมุสลิมสไตล์อินเดียนะครับซึ่งเป็นอาหารเรียกว่าฟิวชั่นนะครับที่ได้กลิ่นอายของภารตะนะก็มีเมนูหลากหลายไม่ว่าจะเป็นซามโมซาปานิปุรินะครับหรือจะเป็นแกงกะหรี่ แล้วก็ข้าวหมกไก่บาสมาตีสไตล์อินเดียนะครับก็มาเขาค้อลองแวะมาทานดูครับที่ร้านนมัสเตเขาค้อครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ